หลังจากที่เราใช้ครีมล้างหน้า ทำความสะอาดคราบน้ำมันหรือครีมบำรุงไปแล้วหนึ่ง สองรอบนะคะสำหรับดูแล้วก็ดูว่าผิวเนียนและสะอาดแล้วแต่ไม่พอนะคะสำหรับท่านใดที่ใส่ใจผิวเป็นพิเศษพี่หมูแนะนำอีกหนึ่งตัวนะคะสำหรับใครที่หน้ามันรูขุมขนกว้างและรวมถึงต้องแต่งหน้าบ่อยนะคะแล้วก็ยังต้องการขจัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพแนะนำให้ใช้ตัวนี้ค่ะตัวนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่า เป็น eye makeup นะคะ เป็น เป็น eye makeup remover อ่า eye makeup remover สำหรับตัวนี้พี่หมูชอบมากค่ะ สำหรับท่านใดที่แต่งหน้าไม่เยอะนะคะ ใครที่แต่งหน้าไม่ได้เยอะมากไม่ได้จัดจ้านมากสามารถใช้ eye makeup remover ตัวนี้นะคะทำความสะอาดผิวในขั้นตอนเดียวจบเลยแล้วก็สำหรับใครที่เดินทางก็ไม่ต้องล้างล้างน้ำด้วยนะวิธีการคือหยดตัวนี้นะคะให้ชุ่มเลยนะคะ หยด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 ใส่สำลีทั้งสองแผ่นให้ชุ่มแล้วก็ เช็ดแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเช็ดแบบนี้ค่ะ เช็ดลูกขึ้นไปแบบนี้นะคะเวลาเราเช็ดทำความสะอาดผิวเนี่ย เราต้องใช้วิธีการ เช็ดขึ้นแบบนี้นะคะเปิดรูขุมขนเนาะ นี่ค่ะ เวลาทำความสะอาดหน้าเนี่ยให้เราเช็ดแบบเปิดรูขุมขนนะคะ แล้วก็สามารถเช็ดบริเวณดวงตาได้ด้วยนะคะสำหรับ Eye Makeup Remover เพราะว่า เขาไม่มีแอลกอฮอล์มันไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ เป็นสารสกัด จากเกสรดอกกุหลาบเลยมีกลิ่นหอมเหมือนดอกกุหลาบ ไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นค่ะ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นค่ะค่อยๆเช็ดไปอย่างนี้นะคะใต้ตาเราก็สามารถเช็ดได้นะคะ อันนี้พี่หมูใช้ ใช้กล้องดูก็เลยมองไม่เห็นไม่ชัด โอเค เช็ดอย่างนี้ค่ะหนึ่งรอบนะคะ ก็ ผิวจะสะอาดมากๆเลย นี่คือขั้นตอน ในการทำความสะอาดเครื่องสำอางหลังจากนั้นนะคะเราจะล้างหน้าด้วยโฟมตัวไหนแล้วแต่สะดวกเลยแต่สำหรับพี่หมูเนี่ยพี่หมูจะใช้โฟมตัวนี้นะคะโฟมของ Glamorous เพราะว่ามันมี เอ เอช เอ อยู่ในนี้ด้วยนะคะ มี เอ เอช เอ อยู่ในนี้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือเน้นเรื่องของความขาวใส และบอกนิดนึงนะคะของแถม หนึ่งในหนึ่งสัปดาห์หรือเจ็ดวันนะคะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยสครับผิวนะคะในหนึ่งสัปดาห์หรือเจ็ดวันแนะนำให้ทุกคนสครับผิวสำหรับใครไม่เคยสครับผิวเลยเนี่ยสครับเลยค่ะครั้งแรกเนี่ยสำหรับคนไม่เคยสครับผิวหรือขจัดเซลล์ผิวแบบล้ำลึกตัวนี้นะคะให้ใช้เวลาประมาณสิบนาทีค่ะแต่อย่างพี่หมูเนี่ยพี่หมูสครับทุกๆเจ็ดวันพี่หมูก็จะประมาณห้านาทีนะคะอันนี้ก็ เอ่อ เดี๋ยวถ้าใครสนใจเดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ดูอีกทีหนึ่งโอเคนะคะสำหรับการทำความสะอาดหน้าก็ให้เห็นกันนะคะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการดึงเอาครีมบำรุงน้ำมันฝุ่นละอองที่อยู่บนผิวของเรามาทั้งวันออกผิวก็จะนิ่มนะคะนิ่มแล้วก็ริ้วรอยจะน้อยด้วยนะคะถ้าเราทำความสะอาดดีแนะนำตัวทำความสะอาดสองตัวนะคะก็คือนี่ค่ะเป็นครีมล้างหน้าตัวนี้กับ Eye Makeup Remover ค่ะอย่าลืมนะคะทำความสะอาดแบบนี้ทุกวันจะทำให้เราไร้สิวแล้วก็ผิวของเราก็ละเอียดด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรดีเราค่อยมาแชร์กันต่อนะคะบ๊ายบายค่ะ